การที่เรามาเรียนอยู่ที่กศน.อำเภอป่าติ้ว กศน.แห่งนี้ให้อะไรกับเราบ้างครับ
ให้ความรู้ในด้านการพบกลุ่มแล้วก็ความรู้วิชาอาชีพค่ะ เราได้เรียนรู้เรื่องพบกลุ่ม เข้าค่ายภาษาอังกฤษได้ร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆ แล้วก็นักศึกษาทุกคนค่ะ
แล้วการส่งเสริมการเรียนรู้ของกศน.อำเภอที่เราได้ร่วมมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มีกิจกรรมเข้าค่ายภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่งเสริมรักการอ่าน แล้วก็ การแข่งขันกีฬาค่ะ ได้ไปที่ระดับศรีสะเกษค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
จะพูดถึง best practice นะคะของการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เริ่มต้นด้วยนะคะของกศนของเรานะคะ ได้อบรมบุคลากรนะคะ บุคลากรของเรานะคะ ก็จะมีคุณครูนะคะ คุณครูผู้ช่วยแล้วก็คุณครูกศนตำบลทุกท่านนะคะ ไปอบรมนะคะเพื่อจัดทำนะคะช่วงสถานการณ์โควิดอะค่ะท่านสนค่ะ สถานการณ์โควิดของเรานะคะเราก็ร่วมกับทั้ง3อำเภอนะคะ ก็จะมีอำเภอทรายมูลนะคะอำเภอ กุดชุมนะคะ แล้วก็อำเภอป่าติ้วของเรานะคะ ได้ทำคู่มือนะคะ คู่มือ on hand ในส่วนนี้นะคะ ที่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ คุณครูก็ เพื่อที่จะไปทำนะคะ ในการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ในส่วนของคู่มือในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ หลังจากที่เราทำคู่มือ on hand แล้วนะคะ เราก็มาเป็น การทำออนไลน์นะคะ เรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะได้นำเสนอนะคะ การเรียนออนไลน์ของกศน.อำเภอป่าติ้วของเรานะคะ ว่านักเรียนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับประถม ระดับม.ต้น ระดับม.ปลายนะคะ เรียนออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะว่าสำหรับคณะกรรมการนะคะ บางท่านก็ยังไม่เคยเห็นระบบของเรานะคะ วันนี้ก็จะได้มาเห็นระบบการเรียนออนไลน์นะคะ ของกศน.อำเภอป่าติ้วของเรานะคะ ว่าเรียนระบบออนไลน์
ก็อยากเรียน
ครับอยากเรียนอยู่ครับแต่เรียนไม่เข้าใจ
อ๋อเรียนกศนดีไหม
ดีอยู่ครับ ได้ทำหลายอย่าง
อืมทำรายงานเราไม่ต้องไปนั่งเช็คชื่อเนาะ
ครับ
เราพบกลุ่มอาทิตย์ละกี่วันเออเรามาเรียนอาทิตย์ละกี่วัน
บางอาทิตย์ก็ไม่มาเรียนเลยครับ
<laughs> ครูนัดอาทิตย์ละกี่วัน
ครูนัดถึงมาครับ
อ๋อครูนัดถึงมา โอเค เห็นสิบแล้ว ยังเห็นมันติ่มได้ล่ะ ก่อนเรียนเห็นได้จักของสำขอก็พอ <laughs> เดี๋ยว
ไม่ต้องรีบนะฮะ สงครามเย็นความหมายคือสงครามเย็นหมายถึงสงครามที่มหาอำนาจทั้งสอง ต่อสู้ กันและใช้การโฆษณา
หวังไว้ว่านักศึกษาทุกท่าน จะเข้าใจพอสังเขปนะครับ ส่วนรายละเอียดจริงๆในเนื้อหาที่ ถ้าอยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ ทางกศน.ตำบลเชียงเพงก็จะมีรายละเอียดให้ทุกท่านได้ดูในส่วนของ ออนไลน์นะครับในส่วนนี้คือเราจะ บอกขั้นตอนวิธีการ ใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ก่อนที่ถึงขั้นตอนออนไลน์นะครับ คือมันจะมี on hand ที่เราทำกันอยู่ แล้ว ทีนี้ก็คือที่เรามี on hand เพราะว่า ในกรณีที่ นักศึกษาเขาไม่มีอุปกรณ์ในการใช้งานอย่างเช่นโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กหรืออินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมครับเราก็จะมีคู่มือตัวนี้แจกให้นะครับ
ได้จัดกระบวนการ เรียนรู้ให้กับนักศึกษากศน.นะครับ ด้วยวิธีการ onsite เขาเรียกว่า onsite ในการพบกลุ่มนะครับ การที่พวกเราที่มาเรียนนี้ มันมีอยู่หลายลักษณะ นะครับ อย่างเช่นคุณครูเนี้ยก็จะทำเป็นออนไลน์ โดยใช้ เครื่องโทรศัพท์ นะครับในการจัดการเรียนรู้ ทุกที่ครับทุกที่ก็จะมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ซึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมา เรื่องของการควบคุมนี่เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับในช่วงนั้นเนื่องจากว่ามันมีโรคระบาด ก็เลยมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่ยังแพร่หลายอยู่นะครับแล้วก็ ประสบผลสำเร็จมากพอสมควรเนื่องจากว่า ในเรื่องของ ความมีเวลา ของนักศึกษาเอง คนใดเลี้ยงงัวเนี่ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแม่นเบิดเดี๋ยวอีกจักหน่อยแกเอาหนามไปให้เห็นบ่ เอาหนามเอาหญ้าเอา ไปหญ้าลักโอ้ยตัวที่ นะครับ ดังนั้นในเรื่องของการเรียนการสอนนะถ้ามา อยู่ตรงนี้มาพบผมก็สัปดาห์ละ กี่ครั้งก็แล้วแต่ทางครูที่จะนัด ก็สามารถทำได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ ช่วยเหลือตนเอง
ผม นายวัญชนะคำทองครูกศน.ตำบลเชียงเพงครับ
ค่ะ ดิฉันนสอารอนค้าข้าวกศนตำบลเชียงเพ็งค่ะ
ครับก็อยากจะสัมภาษณ์คุณแม่ว่า วันนี้มาแล้ว ได้อะไรในเนื้อหาบ้าง
ก็ได้ความรู้ที่คุณครูสอนมาแล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับ ผลการสอน ก็จะ เตรียม ไว้ทำข้อสอบคราวหน้าค่ะ
ครับ แล้วก็ วันนี้เรามีการใช้ ทางด้าน การสื่อสารการเรียนการสอนด้าน การเรียนออนไลน์เนี่ย คุณแม่คิดว่ามันสะดวกไหม
ที่ว่าสะดวกมากถึงมากเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องพกพาหนังสือเพียงแค่เราไป
ใช่ไหม
เข้า ในโทรศัพท์ดูในโทรศัพท์อยากอ่านอะไรก็อ่านในโทรศัพท์ในไลน์ได้ค่ะ
เนื้อหาในชั้นเรียนอยู่ในนั้นเนาะโอเคโอเคครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทีนี้นี่คุณแม่เป็นนักเรียน เรียนกศนนี่ตั้งแต่ตอนไหนครับผม
ตั้งแต่เริ่มเรียนประถมค่ะประถม 6ค่ะ
ประถม
แล้วก็
ประถมนี่คือยาวมาถึงจนถึงตอนนี้เนาะ
ค่ะตอนนี้อยู่
อันนี้คือจะจบม.ต้นแล้ว
ม.ต้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค แล้วนอกเหนือจากการเรียนการสอนในกศนคุณแม่เป็น เกี่ยวทำอะไรเกี่ยวกับอาชีพอะไรหรือยังไงฮะเป็น
ตอนนี้ก็คุณแม่ก็เป็น แม่บ้านเป็นอสม
อืม ครับ
แล้วก็เป็นนักบริบาลดูแลผู้สูงอายุค่ะ